สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมาแจกสูตรวิธีทำวุ้นใบเตยมะพร้าวหลอก หอมหวานกรุบกรอบเย็นชื่นใจอร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาทำวุ้นมะพร้าวหลอกก่อนนะคะ ก็เตรียมน้ำสะอาดมา 200ml ใส่ผงวุ้นตราโทรศัพท์ลงไป 3 ช้อนชา คนให้ผงวุ้นละลาย จากนั้นเราก็จะพักทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที เพื่อให้ผงวุ้นอิ่มน้ำค่ะ ค่ะสำหรับผงวุ้นของเราก็แช่ครบเวลา 15 นาทีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาต้มเลยนะคะ ใช้ไฟกลางในการต้ม ระหว่างที่ต้มก็หมั่นคนหม้อตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ผงวุ้นไหม้ก้นหม้อ สำหรับขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาต้มไม่นานค่ะ หลังจากที่เราต้มมาเรื่อยๆนะคะ หม้อก็เริ่มเดือดแล้วค่ะ วิธีสังเกตว่าวุ้นของเราสุกใช้ได้หรือยังนะคะ เราก็ตักขึ้นมาดู ถ้าไม่มีเหมือนเม็ดทรายติดขึ้นมากับไม้พาย ก็แสดงว่าผงวุ้นของเราละลายหมดแล้ว จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไป 120 กรัม ความหวานสามารถปรับได้ตามความชอบ เกลือป่นครึ่งช้อนชา จากนั้นเราก็จะเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้น้ำตาลละลายดี สำหรับน้ำตาลของเราละลายได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่กะทิลงไป 500ml กะทิที่ใช้จะใช้เป็นกะทิกล่องหรือกะทิสดก็ได้แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะปรับไฟใช้ไฟอ่อนในการเคี่ยว สำหรับขั้นตอนนี้ห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาดนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงเกินไปจะทำให้กะทิเดือดและก็แตกมัน หน้ากะทิก็จะไม่สวยนะคะ เราก็จะเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆด้วยไฟอ่อนประมาณ 3-5 นาที เพื่อให้กะทิของเราสุกดีค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเคี่ยวมาเรื่อยๆค่ะกะทิของเราเริ่มมีไอร้อนขึ้นมาสุกใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ นำไปเทใส่ในพิมพ์ที่เราเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็กรองด้วยกระชอนตาที เพื่อให้มีฟองน้อยที่สุดค่ะ เพื่อนๆจะกรองก็ได้ไม่กรองก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ กรองออกมาแล้วก็จะมีฟองอยู่นิดนึงนะคะ เราก็จะนำช้อนมาตักออก จากนั้นเราก็จะวางไว้อุณหภูมิห้องปกติเพื่อให้วุ้นเซตตัว พอวุ้นของเราเริ่มเซตตัวแล้วเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ สำหรับวุ้นของเราก็แช่ในตู้เย็นครบเวลา1ชั่วโมง เซตตัวได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำวุ้นมาขูดให้เป็นเส้นเหมือนเส้นมะพร้าวนะคะ โดยการใช้มือแมวขูดประมาณนี้ค่ะ จะขูดสั้นขูดยาวสามารถทำได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ เหมือนมะพร้าวมากๆเลยค่ะ นี่นะคะก็จะขูดประมาณนี้ค่ะ พอเราขูดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำวุ้นมะพร้าวนะคะนำไปใส่ในถ้วยที่เราเตรียมไว้ค่ะ วันนี้ใช้เป็นถ้วยเบอร์ 3K ฝาเรียบค่ะ เพื่อนๆสามารถใส่ได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำวุ้นใบเตยนะคะ นำน้ำสะอาดมา 500ml ใส่ผงวุ้นตราโทรศัพท์ลงไป 3 ช้อนชา คนผงวุ้นให้ละลาย จากนั้นเราก็จะพักทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที เพื่อให้ผงวุ้นอิ่มน้ำค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำน้ำใบเตยสูตรเข้มข้นนะคะ นำใบเตย 1 กำมือ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ต่อไปก็จะนำใบเตยปั่นรวมกันกับน้ำสะอาด 250ml ปั่นเสร็จแล้วเราก็จะนำมากรองด้วยกระชอนตาที กรองเสร็จแล้วเราก็จะตวงให้ได้ 200ml ค่ะ สำหรับวุ้นของเราก็แช่ครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาต้มเลยค่ะ ใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ ระหว่างที่ต้มเราก็หมั่นคนหม้อตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ผงวุ้นไหม้ก้นหม้อค่ะ หลังจากที่เราเคี่ยวมาเรื่อยๆ หม้อเริ่มเดือดแล้ว ผงวุ้นก็เริ่มละลายแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจเพื่อนๆก็ตักขึ้นมาดู ถ้าไม่มีเหมือนเม็ดทรายติดขึ้นมากับไม้พาย ก็แสดงว่าผงวุ้นละลายหมดแล้ว จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทราย 120 กรัมลงไป เกลือป่นครึ่งช้อนชา ความหวานเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะเคี่ยวต่อเพื่อให้น้ำตาลละลายดีค่ะ สำหรับน้ำตาลทรายของเราละลายหมดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำใบเตยสูตรเข้มข้น 200ml ลงไปค่ะ พอเราใส่น้ำใบเตยลงไปหมดแล้วนะคะ เราก็จะปรับไฟใช้ไฟอ่อนในการเคี่ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เวลาเคี่ยวประมาณ 3-5 นาทีด้วยไฟอ่อน เพื่อให้น้ำใบเตยของเราสุกดีค่ะ ขั้นตอนนี้ห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาดนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงเกินไปจะทำให้น้ำใบเตยของเราตกตะกอนได้ค่ะ สำหรับวุ้นใบเตยของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊สยกออกได้เลยค่ะ นำไปเทใส่ในชาม แล้วก็กรองด้วยกระชอนตาถี่ เพื่อให้วุ้นของเราเนื้อเนียน เพื่อนๆจะกรองก็ได้ ไม่กรองก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกเลยนะคะ กรองเสร็จแล้วเราก็จะนำวุ้นใบเตยตักใส่ในพิมพ์ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ตักใส่ประมาณ2กระบวยนะคะ พอเราตักวุ้นใบเตยเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำวุ้นมะพร้าวหลอกมาตกแต่งหน้าเพื่อความสวยงาม เสร็จแล้วเราก็จะวางวุ้นไว้อุณหภูมิห้องปกติเพื่อให้วุ้นเซตตัว พอวุ้นของเราเริ่มเซตตัวดีแล้ว เราก็จะนำวุ้นไปแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ1ชั่วโมง หรือนานกว่านั้นก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับวิธีทำวุ้นใบเตยมะพร้าวหลอก หอมหวานกรุบกรอบเย็นชื่นใจ ที่สำคัญทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูค่ะ จะทำกินก็ได้ จะทำขายก็ดีค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ